กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคิววันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตปืน Legendary กระบอกใหม่ใน Lucky Draw เข้ามาแล้วผมกับปืน M สี่ Legendary ประจำเทศกาล halloween เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ผมพี่ลิงเนี่ยจะมาพารีวิวปืน M สี่ กระบอกใหม่กระบอกนี้กันก็มาดูกันเลย ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงปืน M สี่ ผมก็เรียกได้ว่าเป็นปืนสามัญประจำบ้านที่ทุกคนเนี่ยเล่นเกมนี้ครั้งแรกเนี่ยต้องได้แตะครับผมก็คือมันเป็นปืนเริ่มต้นที่ทุกคนเนี่ยน่าจะได้ใช้งานกันในช่วงแรกนะก่อนที่เราจะเริ่มไปต่อยอดสู่ปืนอื่นๆ และใน patch ล่าสุดนี้ผมแน่นอนว่า M สี่ เนี่ยมันอยู่ใน Lucky Draw ถ้าเกิดว่าใน patch นี้มันก็มีการแอบ buff ความสามารถของตัวปืนขึ้นมาครับผม แต่ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยพี่ลิงยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเขาแอบ buff อะไรมานะแต่จากที่ดูเนี่ยตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากกว่าเดิม โดยในส่วนของรางวัลนะผมที่อยู่ใน Lucky Draw ของตัว M สี่ Legendary เนี่ยแน่นอนว่าชิ้นที่หลายๆคนอยากได้เนี่ยก็จะเป็น M สี่ Legendary ถัดมาผมกับตัวละครตัวใหม่ Death Angel Alice ก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครหญิงครับผมสไตล์แบบตัวตลกนิดนึงนะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนตัวอวตารผมท่าโยนลูกบอลที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากได้กันมากๆเลยผม แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวระเบิดเทอร์ไมต์ที่เป็นรายใหม่ประจำกล่องนี้ แล้วก็ที่เหลืออื่นๆนะผมก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ อย่างเช่นปืนตัวโดดร่มที่เป็นรายประจำกล่อง แล้วก็ตามด้วยในส่วนตัวตุ้งติ้งที่เป็นชามรูน่า ในส่วนของ rate อัตราการออกของของผมจากพี่ลิงไปดูข้อมูลมา ก็มีคนหลายคนนะผมกดประมาณไม่เกิน สี่ถึงห้า ครั้งเนี่ยก็มีตัวละครออก แล้วก็รวมถึงปืนออกด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ที่ดวงของเพื่อนแต่ละคนในการเปิดแล้วนะ เอาละได้เวลามาเปิดหากันแล้วผม ก็อย่างที่พี่ลิงเนี่ยแนะนำเสมอว่าใครที่มีงบน้อยลองสุ่มประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งดูผม อือหือครั้งแรกมาผมของ legend ออกเลยนะ แต่เป็นชามครับผม <laughs> ขอเป็นตัวละครได้ไหม หรือถ้าเกิดว่าโผล่มาเนี่ยเป็นปืนชิ้นที่สองปืนไม่ใช่ปืนละ <laughs> ตัวล่อนมาครับผม ก็ดวงครับผมเพราะว่าประมาณสี่ครั้งแรกเนี่ยมันใช้ประมาณไม่เกินสามถึงสี่ร้อย ซี พี นะซึ่งมันเป็นงบที่พี่ลิงมองว่าเอ้ยมันเสียไม่เยอะนะแต่ว่ามันมีโอกาสในการได้ของแรๆค่อนข้างสูงนั่นเองนะ ครั้งที่สี่ตัวละครไม่ใช่ครับผมเป็นท่า emote เออสี่ครั้งแรกสี่ครั้งแรกนี่ถือว่าเป็นของที่โอเคเลยนะ มีระเบิดออกมีท่าอวตารออกแล้วก็มีในส่วนตัวชามออกอันนี้ก็โอเคเลยนะ ครั้งที่ห้าแต่เป้าหมายหลักของเราผมแน่นอนว่าเป็นตัวละครกับปืน M สี่ แต่เกิดว่าได้ M สี่ ก่อนก็ไม่เอาตัวละคร <laughs> ถ้ามันออกก่อน M สี่ M สี่ โอ้โหเมื่อกี้ผ่านหน้า M สี่ ไปแป๊บเดียวกลายเป็น เจ สามห้าแปด แทน เอาวะ อย่างน้อยๆก็ให้มันแบบมีลุ้นชื่นใจว่ามันผ่านหน้า M สี่ ไปแว็บหนึ่ง M สี่ M สี่ M M ไม่ใช่ละ <laughs> หยุดที่ของส้ม แต่มันไม่ใช่ส้มอันเนี้ย จะเอาส้มอันนั้นขวา ขอแบบ ขอ M สี่ ออกก่อน อันที่สิบได้ไหม M สี่ M ไอ้ M สี่ ออกก่อน โอ้โห บอกเลยว่า ตัวละคร ไม่เป็นไร ตัวละครไม่เป็นไร แต่ปืน M สี่ ออกก่อนนี่คือแบบ อืม โคตรคุ้มจัดๆ พี่ลิงบอกแล้วผมว่ามันมีโอกาสที่ตัวปืนจะออกก่อนครบครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย อยู่ที่ดวงกันรู้เลยผม ใครดวงดีก็มีโอกาสออกก่อน หนึ่งถึงห้า ครั้งก็ได้ แต่เกิดว่าดวงไม่ดีน้อยมาหน่อยก็อาจจะก่อนถึงครั้งที่ เก้า นั่นเองนะ ก็อันนี้ก็เป็นการ confirm เลยว่าตัวปืน Legendary ผมมันไม่ได้ล็อกครั้งที่ สิบ เสมอไปนะ อยู่ที่ดวงของเพื่อนแต่ละคนล้วนๆเลยในการเปิดหานั่นเองนะ อันนี้พี่ลิงก็ประหยัด ซี พี ไปได้เยอะมากๆเลยนะ โดยสำหรับการเปิดในคราวนี้ผมเราเรียกว่าดวงดีมากเลยผม เพราะว่าใช้ไปเพียงแค่ สี่พัน ซี พี เท่านั้น ก็ได้ปืน M สี่ Legendary เนี่ยมาครอบครองแล้วนะ ในส่วนของโมเดลของตัวปืนใน gameplay ผมก็สังเกตว่าตัวปืนเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับตัวตลกนะที่เข้ากับลักษณะของตัวละครผมเวลายิงเนี่ยมันจะมีเหมือนกับแสงเอฟเฟกต์ที่เป็นสีม่วงๆอยู่ที่ปลายกระบอกปืน ก็เรียกได้ว่าเป็นแสงที่สวยงามอยู่ เวลา reload ผมก็เห็นแอนิเมชันของตัวปืนเนี่ยแบบเต็มๆเลยนะ เอฟเฟกต์พิเศษของตัวปืนผมเมื่อเราทำการยิงและสังหารศัตรูได้เนี่ยศัตรูจะตัวแตกแล้วก็สลายหายไปเลยเหมือนกับโดนดูดเข้าไปในหลุมมิติ โดยถ้าดูดีๆผมเจ้าหลุมนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับปล่อยมือครับผมที่เป็นหนวดเนี่ยมาจับตัวละครด้วยนะ และนอกจากนั้นเนี่ยตัวปืนยังมีเอฟเฟกต์พิเศษผมเมื่อยิ่งฆ่าศัตรูครบจำนวน สาม kill หก kill เก้า kill ตัวปืนเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนไป อย่างเช่นในตอนนี้ผมฆ่าครบ สาม kill เนี่ยตรงหน้ากากของตัวปืนเนี่ยมันจะเริ่มมีตาที่เป็นสีแดงสว่างมากขึ้น ตอนครบ หก kill สังเกตว่าตรงโซ่ของตัวปืนผมจะมีประกายแสงสีทองปรากฏออกมา และหน้ากากเนี่ยก็จะมีออร่าบางอย่างปรากฏออกมาเด่นชัดขึ้นกว่าเดิม และเมื่อเราเนี่ยยิงครบ เก้า kill ผมของตัวปืนเนี่ยเอฟเฟกต์จากแสงสีทองเนี่ยก็จะกลายเป็นแสงสีม่วงพร้อมกับการสยายปีกมาบริเวณที่หน้ากาก และจะมีเหมือนกับตัวก้อนหนวดๆนะผมวนรอบตัวปืน ก็เรียกได้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่สวยงามอยู่ สำหรับการใช้งานของปืน M สี่ ผมใน patch นี้เนี่ยถึงแม้ว่าตัวปืนจะมีการแอบ buff ความสามารถเข้ามา ซึ่งไม่รู้ว่า buff อะไรเหมือนกันนะผม ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่มันต้อง buff แน่นอนแหละ เพราะว่ามันอยู่ในกล่อง Legendary ผม ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยพี่ลิงมองว่าตอนนี้ M สี่ ก็ยังเป็นปืนที่อยู่ในระดับกลางๆผมเหมาะสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ เพราะว่ามันเล่นง่าย ยิงง่าย คุมง่าย damage ก็อยู่ในเกณฑ์โอเคครับผม ในเรื่องของการปรับแต่งพี่ลิงจะใช้การปรับแต่งของตัว Legendary มาในเซตนี้ให้เลยนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมในส่วนการปรับแต่งแบบพื้นฐาน ปะเราไปดู gameplay ในการเล่นปืน m4 Legendary กันดีกว่าผม ต้องบอกก่อนเลยว่า m4 ใน patch นี้ผมถ้าจะให้ดีเนี่ยควรที่จะเน้นยิงระยะไกลจะดีกว่าผมเพราะว่าระยะใกล้เนี่ยเราจะมีปัญหาในการเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะอาจจะโดนปืน เอส เอ็ม จี ยิงแป๊บเดียวตาย หรือถ้าเกิดว่าเป็นระยะกลางผมไม่ไกลมากเนี่ยเราก็อาจจะโดนปืนอย่าง เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่ใส่ซอง magazine ตัวใหม่เพิ่มความเร็วในการลั่นกระสุนมาเราอาจจะโดนหน้าหงายได้ผมเพราะฉะนั้นใน patch นี้ก็เน้นการยิงแคมป์จะดีกว่าการเดินบูนั่นเอง ในส่วนของการ buff ใน patch นี้ผมพี่ลิงรู้สึกว่าตัวปืนค่อนข้างลั่นเร็วขึ้นมากๆ คือแบบแล้วก็นิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะ ก็อาจจะเป็นการ buff ของตัวปืนใน patch นี้ก็ได้ผม เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจมาก ยิงระยะไกลเนี่ยจากสังเกตว่าโคตรไกลอะแต่ว่ายังยิงได้อยู่ผมยิงแบบนิ่มๆด้วย อืแต่อันนี้ก็อยู่ที่การคุมปืนด้วยนะส่วนหนึ่ง ไกลมากเนี่ยสังเกตว่าไกลเนี่ยยังยิงได้ครับผมแต่ว่าต้องกดคุมปืนนิดนึง กดไม่ต้องเยอะมาก แต่เพื่อนช่วยยิงดิครับตรงนู้นน่ะ <laughs> โอ้โห เดินผ่านแบบเนียนๆเลย อุ้ยอาจจะเกิดข้างหลังนะเนี่ยตาเนี้ย เกิดหลังเปล่า เกิดหลังเปล่า ซื้อไพ่หน่อย ซื้อไพ่หลังไหม ยังยังไม่มีคนมายังไม่มีคนมา แต่ว่าเขาน่าจะเกิดตึกนู้นหมดเลย โอ้โหสองคนสองคนเอาวิ่งผ่านหน้าก็แตกเลยครับ มาอีกคนนึงมาอีกคนนึงหันหน้ามาก็เสร็จดีครับ อ้าวอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆยิงแคมป์โอเคปล่อยไปก่อน <laughs> ได้แล้วป้อมปืนมาหนึ่งป้อมครับผมยิงสวนไปดิยิงสวนทะลุรถยิงสวนทะลุรถไปสิ โอเคทิ้งป้อมไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อเขาเดินมาตรงนี้เราจะได้แบบ control เกมได้ง่ายหน่อย ซึ่งมาป้อมมาป้อมยิงยกป้อมหืมรู้ตัวหลบเข้ากล่องเฉย มาอีกคนละมาดิเอาลูกหมด เอฟ เอส เจ ยิงอัดหน้าก็ได้ครับ ลูกหมดก็ไม่เป็นไรเอ้ยขออีกลูกขออีกลูกขออีกลูกโอ้โหยิงอีกลูกไม่ทัน <laughs> แตก <laughs> อย่างน้อยๆเราก็ได้ป้อมปืนเนี่ยเอาไปโยนทิ้งไปแล้ว เนี่ยสังเกตว่าพอเรายิงครบครับผมประมาณเก้า kill เนี่ยเอฟเฟกต์ของตัวปืนก็จะเปลี่ยนแล้วโอ้โหแต่อันนี้โดนไถหน้า อันนี้คือระยะใกล้โดนไถหน้าตาย มีคนไหมไม่มีคนด้านซ้ายเฮ้ยจะปุ๊บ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 เอาเอาตกใจตกใจ <laughs> วิ่งผ่านหน้า ยิงมาดิครับยิงแคมมาดิครับอือหือเมื่อกี้เขามุดท่อหนีไปแล้ว จ๊ะเอ๋เจอใครไหมไม่เจอครับอาจจะออกซ้ายก็ได้อาจจะออกขวาก็ได้ อีกประมาณคิวสุดท้ายจะวิ่งทันไหมเนี่ยคิวสุดท้ายขอรัดหน่อยโอ้โหรัดไม่ทันครับผมโดนลูกซองเก็บกวาดเรียบ ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับปืน m4 Legendary ตัวใหม่ และก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืน m4 Legendary ถึงแม้ว่าในคราวนี้ผมเราอาจจะไม่ได้ตัวละครมาแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ประหยัดครับผมเพราะว่าตัวปืนเนี่ยออกก่อนที่จะครบครั้งที่สิบนั่นเอง และเหมือนเดิมครับผมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย